สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับแอนนะคะในรายการ Rama Variety ค่ะซึ่งเทปนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษค่ะที่แอนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งเลยนะคะกับโรคติดเชื้อที่อยู่คู่คนไทยเนี่ยมานานมากๆนั่นก็คือโรคติดเชื้อ HIV หรือว่าโรคเอดส์นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภิณ เกียรติบูรณกุลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาโรคติดเชื้อภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่าคุณหมอโสแห่งครอบครัวรามานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอกันเลยค่ะ ไปหาคุณหมอกันค่ะ จ๊ะเอ๋คุณหมอสวัสดีค่ะ ตามมาค่ะ ขออนุญาตบุกมาถึงห้องตรวจคุณหมอเลยนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ถามรัวเลยนะคะคุณหมอค่ะ
ได้ตอบได้ทุกอย่าง
นี่ได้เลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักแอร์ก็เลยอยากจะมาขอถามคุณหมอค่ะเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
โรคติดเชื้อ HIV หรือว่าโรคเอดส์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้ค่ะคุณหมอคะแอร์จะได้ยินแบบว่าเขาโฆษณากันเยอะมากๆเลยในเรื่องของโรคเอดส์โรคเอดส์แต่ว่าพอโตขึ้นมาแอร์รู้สึกว่าเอ๊ะโรคนี้มันหายไปหรอทำไมถึงการโปรโมทถึงน้อยลงไปเลยอยากรู้ว่าจริงๆคนที่มาตรวจหรือว่าอัตราคนที่เป็นในปัจจุบันมันมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้หายไปนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะชินไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับโรคเอดส์หรือว่าคนที่ติดเชื้อ
อืม
HIV นะคะ ถามว่าถ้าเราดูสถิติเอาเอาแบบทั่วโลกก่อนละกันนะคะถ้าเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือย้อนไปสักปีที่แล้วนู้นนะคะ ก็ทั่วโลกมี สามสิบแปด ล้านคนนะคะแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน
อืมเยอะเยอะค่ะ
เยอะไหมเยอะเนาะ งั้นเอามาประเทศไทยบ้างประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สถิติเชื่อว่ามีผู้ติดเชื้อ HIV ที่กำลังมีชีวิตอยู่เนี่ย สี่แสนเจ็ด
อ
หมื่น นะคะ
ื
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยทั้งปีเนี่ยประมาณ
ม
ห้าพันสี่ร้อย คนนะคะห้าพันสี่ร้อย
อืม
คนดูเหมือนไม่เยอะ แต่ถ้าหารเป็นวันคือวันละ สิบห้า คน เยอะไหม
อืมเยอะค่ะ
เออมีทุกวันทุกวันเลยเลยมี สิบห้า คน สิบห้า คนทุกวันนะคะ
คุณหมอแล้วปัจจุบันเนี่ยโรคติดเชื้อ HIV หรือว่าเอดส์เนี่ยมันยังดูน่ากลัวเหมือนในอดีตไหมคะคุณหมอ
ใช่ จริงๆเดี๋ยวขอเคลียร์สองคำนี้ก่อนนะเพราะบางคนก็ยังพูด
ค่ะ
HIV โรคเอดส์สับสนอยู่นะคะ
ค่ะ
คือ HIV จริงๆคือชื่อเชื้อไวรัสนะ เพราะฉะนั้นเราพูดคือติดเชื้อ
อืม
HIV
ค่ะ
แต่คำว่าเอดส์เนี่ย เอดส์ก็คือเป็นกลุ่มอาการในระยะท้ายของคนที่ติดเชื้อ HIV นะคะ ก็คือที่เราเห็นอาจจะเคยเห็นในภาพข่าวที่โทรมๆผอมๆดำๆนอนติดเตียงมีตุ่มๆขึ้นตามตัว
อ๋อ
อันนี้
อืม
คืออยู่ในระยะท้ายของโรคที่เราเรียกว่าระยะเอดส์นะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ทุกคนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ได้เป็นเอดส์ทุกคน มันจะเป็นเอดส์ต่อเมื่อคุณไม่ได้รักษา คุณติดเชื้อมานานแล้วก็คือเข้าสู่ระยะเอดส์ก็คือระยะท้ายละ
เอ๊ะจริงๆแล้วแอร์ถามคุณหมอหน่อยว่าในระยะสิบปีหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเพิ่มของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นยังไงคะคุณหมอ
ก็ถ้าเราดูเป็นกราฟเนี่ยเวลาดูสถิติจะเหมือนว่าดูลดลงนะคะเพราะว่า
อืม
สมัยก่อนนู้นน่ะโอ้โหตัวเลขมันเยอะกว่านี้เยอะนะคะปัจจุบันก็คือตัวเลขลดลงก็คือความชุกอยู่ที่ร้อยละหนึ่งร้อยละหนึ่งแปลว่าคนไทยร้อยคนนี่แหละเป็นหนึ่งคน
ค่ะ อืม
นะคะโดยความชุกนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับยุคแรกๆเนี่ยมันมากกว่านี้เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีอยู่แต่ลดลงแต่ก็ยังมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วถามถึงในเรื่องของการตรวจค่ะคุณหมอคะปกติเนี่ยคนไข้เขาเดินเข้ามาแล้วคุณหมอจะต้องให้เขาทำอะไรยังไงบ้างคะสมมติเขาอยากจะมาตรวจ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เดินมาที่ห้องเจาะเลือดนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ถ้าคุณหมอสั่งเจาะตรวจ
ค่ะ
HIV แล้วก็สามารถเดินมาจุดนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อแล้วขั้นตอนนี้พี่เขาต้องเช็คอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ขั้นตอนค่ะก็เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คว่าที่คุณหมอสั่งมามีอะไรบ้างนะคะชื่อตรงกันไหม
อืม อ
นะคะเพราะบางทีเดี๋ยวผิดคนไปนะคะแล้วก็บางทีมีเจาะอย่างอื่นด้วยเขาก็จะเตรียมหลอดให้พร้อม
ืม ค่ะ อ๋อใช้เลือดเยอะไหมคะคุณหมอเวลาตรวจ
นะคะ
เอชไอวี
ถ้า เอช ไอ วีอย่างเดียวไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
นิดเดียวนะ สามสี่ซีซี
อ๋อ
แต่ถ้ามีอย่างอื่นด้วยบางทีก็หลายอยู่
อืมอุ๊ยแต่แล้ว
นะคะ อ่าหวาดเสียวนะคะหวาดเสียว
ลุ้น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 เป๊ะมากเลยอะ
เยอะมากนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
จริงๆสามารถหลับตาจิ้มได้เลยจริงๆแล้ว
จริงเหรอคะคุณหมอ แล้วขั้นตอนของการรอรอนานไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะมันจะมีสองแบบถ้าแบบด่วนจริงๆเลยเพราะบางทีคุณหมออยากทราบผลเร็วเช่นจะต้องการผ่าตัดด่วนเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
เร็วจริงๆด่วนจริงๆก็คือครึ่งชั่วโมงก็ออกแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นแบบปกติถ้าคุณหมอไม่ได้สั่งอะไรก็สองชั่วโมงก็ถือว่าเร็วอยู่ดี
อืมค่ะ ต้องนั่งรอไหมคุณหมอหรือบางคนบอกลุ้น
รอได้เลย
อยากไปแบบส่งจดหมายหรืออะไรอย่างงี้มีไหมคะ
คือจริงเราอยากให้รู้ผลภายในวันเดียวกันดีกว่าเพราะว่าบางทีบางคนหาย
ค่ะ
บางคนแบบเฮ้ยมาเจาะแล้วก็หายไปทำให้คนไข้ขาดการรักษานะคะเราอยากให้เจาะช้าอย่างเงี้ยจริงๆสองชั่วโมงคุณก็รอเลยแล้วก็จะได้รู้
อืม อืม ทานข้าวแล้วก็กลับมาก็
ใช่ใช่ใช่
รู้ผลเลย
เราอยากเน้นตอนนี้เราอยากเน้นพยายามให้รู้ผลภายในวันเดียวกันแล้วก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาถ้าคุณบวก
อื
นะคะ
มแอร์เคยมีคุณหมอเพื่อนพูดกันเป็นเรื่องปกติเลยนะ
ค่ะ อ่ะ
ว่าไม่เห็นจะต้องป้องกันเลยทำไมจะต้องใส่ถุงยางอนามัยด้วยตลอดที่ผ่านมาไม่เคยใส่เลยก็ไม่เห็นเป็นนี่
เออเดี๋ยวครั้งหน้าแหละจะเป็น
จริง หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะจริงๆเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันถึงเอ๊ะมัน
ก็คือมันไม่แจ็คพอตก็ได้คือมันไม่ใช่ว่ามีเพศสัมพันธ์ร้อยครั้งมันจะติดร้อยครั้งแต่มีครั้งเดียวติดก็มีเอางี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ
ก็คืออันนี้ก็อาจจะถือว่าทำบุญมาส่วนหนึ่งก็อาจจะเออป่านนี้แล้วก็ยังไม่ติดนะแต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่หรอกมันก็อาจจะติดนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะดูเป็นตัวเลขแล้วกันมีคนศึกษาวิจัยแล้วก็คิดคำนวณมาให้ว่าความเสี่ยง
ื ม อ่า ค่ะ ค่ะ
เผื่อจะได้ไปพิจารณาว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์แบบป้องกันหรือไม่ป้องกันดีหรือจะมีท่าทางแบบไหนดีที่มันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะ
ค่ะ อืม มีท่าทางด้วยเหรอคะคุณหมอ
ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน
เหรอคะคุณหมออยากรู้เลยค่ะ
อ่ะนั้นเขามีตัวเลขเอาต่อหมื่นนะหนึ่งร้อยสามสิบแปดในหมื่นก็คือฝ่ายรับที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักอันนี้คือเยอะที่สุด
อื
นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มชายรักชายที่เป็นฝ่ายรับ
ม
ก็ต้องระมัดระวังให้ดีว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงนะที่จะมีโอกาสติดเชื้อมากที่สุด
เพราะอะไรคะคุณหมอ
เพราะว่าทางนั้นไม่ใช่ทางที่ธรรมชาติสร้างมาให้มีเพศสัมพันธ์ความยืดหยุ่นก็จะน้อย
อืม
การหล่อลื่นหรือการมีสารหล่อลื่นก็จะน้อยเกิดการฉีกขาดได้ง่าย
อืม
มีเลือดองเลือดออกได้ง่ายเพราะนั้นก็จะมีทางเข้าของเชื้อได้นะคะอันนี้คือเหตุผลนะ
ค่ะ
แล้วรวมถึงในกลุ่มนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้ถุงยางด้วยนะโอกาสติดืเชื้อก็จะเยอะนะคะอันดับที่สองก็ยังเป็นการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักอยู่ดีแต่เป็นฝ่ายรุกนะคะก็จะเป็นสิบเอ็ดในหมื่นมันน้อยลงเยอะ
อ ม ค่ะ
แต่ก็ยังเยอะอยู่นะคะสิบเอ็ดในหมื่นถัดไปก็คือจะเป็นเพศสัมพันธ์ชายหญิงก็จะน้อยลงก็คือมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดทางปกตินะคะแต่ฝ่ายรับก็ยังเป็นความเสี่ยงเยอะอยู่นะคะฝ่ายรับก็อยู่ที่ประมาณแปดในหมื่น
อืมค่ะ อืม อืม อื
แล้วก็สุดท้ายก็คือฝ่ายรุกในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดก็คือสี่ในหมื่น
ม อื
ก็เลือกเอา
ม โอ้โห
นะคะว่าจะแบบไหนดีก็คือจะรุกจะรับจะทางไหน
อ๋อ อ๋อโอเค
นะคะ
และสำหรับคนที่เป็นแล้วมีวิธีการรักษายังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ก็ปัจจุบันอย่างที่บอกไปก็คือมันรักษาได้แต่ไม่หายขาดนะคะปัจจุบันการรักษาก็คือการกินยาอีกเหมือนกันนะคะแล้วเราเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ก้าวหน้าไปเยอะมากแล้วก็คือยาเหลือแค่วันละเม็ดเอง
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกินกันเป็นกำนะคะสักสิบกว่าปีที่แล้วมาถึงก็คือประมาณยี่สิบเม็ดอะ
ค่ะ อืมทุกวันเหรอคะ
วันหนึ่งใช่ใช่สมัยก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหลือวันละเม็ดแล้วก็ราคาถูกลงมากนะคะถูกที่สุดตอนนี้น่าจะเหลือสักวันละประมาณยี่สิบกว่าบาท ซึ่งถูกกว่าชานมไข่มุกอีก
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกคือกินวันละเม็ดทุกวันแล้วก็มาพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอแล้วแพทย์ก็จะมีการตรวจร่างกายมีการเช็คเลือดตรวจเลือดเป็นระยะนะคะอย่างที่คุณแอร์ถามก็คือถ้าเรากินยาทุกวันมาตรวจสม่ำเสมอแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้นานนะคะแต่ว่าที่เห็นตรงนี้ก็คือมียาหลากหลายนะคะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมาะกับสูตรนี้นะคะเราก็มียาหลายสูตรมีหลายขนาดมีหลายแบบให้เลือกเพราะว่าบางคนอาจจะมีโรคบางอย่างไม่เหมาะกับสูตรนี้นะคะบางคนกินตัวนี้ได้มีผลข้างเคียงเราก็มียาตัวอื่นให้เลือกเยอะนะคะก็มีแต่ถูกที่สุดก็คือประมาณพันนิดๆเป็นถึงหลักหมื่นก็มี
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ค่ะ
คุณหมอคะ
ค่ะ
อยากจะถามค่ะคันปากแต่ว่าได้ยินว่าคุณหมอเนี่ยมีนัดตรวจคนไข้ต่อ
ค่ะ
ถ้างั้นขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะแน่นอนเลยเราก็มาคุยกันใหม่ได้นะคะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแอร์ขอขอนัดกับคุณหมออีกหนึ่งทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะแหมวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าได้รับความรู้แล้วก็จริงๆก็คุยกับคุณหมอก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ค่ะแอร์คุณหมอสดแล้วก็รายการ
ได้ ค่ะ ค่ะ
Rama Variety ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
กีฬาต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม ควรเลี่ยงการเล่นกีฬาที่มีการปะทะ เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล รักบี้ มวย แรงกระแทกอาจทำให้เกิดการฉีกขาดของกระดูกอ่อน หรือเส้นเอ็นภายใน ทำให้ความแข็งแรงของข้อเข่าเสียไป ควรเล่นกีฬาชนิดที่ไม่มีการปะทะ เช่น การว่ายน้ำ ขี่จักรยาน วิ่ง เต้นแอโรบิก จะลดโอกาสการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้ดีกว่า การป้องกันไม่ให้ข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย คือ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักของตัวเองให้อยู่ในระดับมาตรฐาน ช่วยลดการแบกรับน้ำหนักที่หัวเข่าและข้อต่างๆ สอง บริหารกล้ามเนื้อหัวเข่า จะช่วยในการแบกรับน้ำหนัก ทำให้กระดูกข้อเข่าไม่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไป